จงอย่าลืมความตาย อย่าประมาท จงอย่าคิดว่า ความตายยังไม่มาถึงเราง่ายหรอก พรุ่งนี้เราก็คงจะยังไม่ตาย ให้พึงสังวรเอาไว้เลยว่า วันนี้เราอาจจะตายได้ พระพุทธเจ้าโดยร่างกายบุคคลก็ตาย ร่างกายอันประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่นี่แหละมันตาย แต่ธรรมะไม่เคยตาย เป็นความจริงอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะมีพระโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่ง เข้ามารู้ความจริง แล้วเห็นธรรมะความจริงนี้ออกมาแสดง ศาสนาก็จะอุบัติเกิดขึ้นอีกครั้ง มันก็จะตั้งอยู่ได้อยู่ชั่วเวลาหนึ่ง ไม่นานมันก็จะดับไปอย่างนี้ เพราะโลกนี้วัฏฏะนี้เป็นดั่งสถานที่เกิดดับ